ชิ้นเบ้อเร่อเลย วันนี้เรามากินขนุนอบกรอบมีสุข ดู ดู โอ้ย กรอบกรอบ ชิ้นเบ้อเร่อเลย กดที่ด้านล่างอ่ะ มีให้ซื้ออยู่ กรอบหวานอร่อย ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ ไม่จืด ใครเคยกินแล้วมาคอมเมนต์ด้วย ว่าเป็นไง แต่ผมกินแล้วไม่จืดนะ กรอบ กรอบหวาน กรอบมาก รับประกันเลย ขนุนทอดกรอบ มีสุข ไม่ผิดหวัง ซื้อมากินหลายรอบแล้ว ก็ติดตะกร้าข้างล่างแล้วเนี่ย อยู่ข้างล่าง สั่งซื้อได้ ซื้อแล้วไม่อร่อยอะไรยังไง มาคอมเมนต์ได้เลย แล้วถ้าจะมีอะไรให้รีวิวอีก มาคอมเมนต์เหมือนเดิม ไม่เอา กรอบ หวาน อร่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>